เดี๋ยวเราไปนึ่งกัน เอานี่นะครับที่เราจัดไว้ใส่เข้าไปเลยนะครับที่เราจัดไว้ใส่เข้าไปเลย นึ่งไปประมาณ อันดับแรกเรามาผมจะหมักหมูไว้ก่อนนะครับ ซี่โครงหมู ที่ผมเตรียมไว้ ผมก็ เอาเอาซีอิ๊วขาวเลยครับ เทลงไปเลย แล้วก็ หมัก ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ ประมาณหนึ่ง ครึ่งช้อนโต๊ะครับประมาณ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลทราย ประมาณ สองช้อนโต๊ะ คลุกให้มันเข้าแล้วก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีค่อยเอาไปนึ่ง บางคนก็จะใส่แป้งมันเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันออกน้ำมันออกเหนียวเหนียวแต่ผมไม่ค่อยชอบผมก็เลยไม่ใส่ ผมก็จะใส่น้ำมัน มะพร้าวลงไปนิดนึง ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอ ได้ที่เราก็ทิ้งไว้สามสิบนาทีเลย พอซี่โครงหมูเราหมักได้ที่แล้วผมก็จะ เอามาจัดใส่จานเลยนะครับ เราใส่จานอย่างนี้เพื่อเอาไปนึ่งทั้งจานเลย เสร็จ ผมก็จะเอา พริกชี้ฟ้ากับ ต้นหอมนะครับ แต่ง แล้วนึ่งเลย แต่งให้มันดูน่าทาน ส่วนอันนี้ผมจะเหลือไว้แต่งตอนนึ่งเสร็จ นี่นะครับ หน้าตาก่อนนึ่ง เดี๋ยวเราไปนึ่งกัน ตอนนี้เรามา เตรียมหม้อนึ่งซี่โครงหมูนะครับ เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน นี่น้ำน้ำแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วเราก็ใส่ใส่เกลือลงไป ในน้ำด้วย พอให้ มีรสชาติหน่อย ไอของเกลือมันก็จะขึ้นไปที่ตัวซี่โครงหมู แล้วก็นี่นะครับ อบ ให้น้ำเดือด ยังไม่ต้องใส่ซี่โครงหมูลงไปนะครับ โอเคนะครับ พอ น้ำเริ่มเดือด เราก็ เอาไปนึ่งเลยครับ เอานี่นะครับที่เราจัดไว้ใส่เข้าไปเลย นึ่งไปประมาณ สิบนาทีครับ ปิดฝา รอเวลา นี่นะครับโอ้โหหน้าตา สิบนาทีผ่านไปนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมต่ออีกสักสามนาทีนะครับ เรามาดูกันนะครับ ทั้งหมด สิบสามนาทีหน้าตาที่หน้าตา โอ้โห โอ้โหน่าทานมาก ซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊ว นะครับ จะให้ดูนะครับท่าน ซี่โครงหมูนึ่งซีอิ๊ว สูตรฮ่องกงนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ